สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้ครับคันนี้เป็น Nissan urvan นะครับนะ เป็น รถปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับคันนี้ เครื่องยนต์เป็นตัว สองพันห้าร้อย ซีซีครับเครื่องดีครับความร้อนปกตินะครับแอร์เย็น ทั้งหน้าหลังนะเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย power นะครับนะกระจกไฟฟ้าครับ แม็กขอบสิบแปดครับภาษีไม่ขาดครับเอกสาร จดทะเบียนเป็นรถ ตู้บรรทุกนะครับคันนี้ก็สายแคมปิ้งนี่ชอบเลยนะ ข้างหลังโล่งๆนะครับ ก็ใครกำลังมองหารถแนวนี้ไว้ทำรถสายแคมปิ้งออกทริปท่องเที่ยวหรือว่า จะเป็นการแบบเอาไว้ค้าขายนี่ก็ได้นะครับส่งของอะไรต่างๆนี่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมีเบาะด้านหลังครับ นะบางคนนี่ ซื้อรถป้ายฟ้าไปไม่มีเบาะด้านหลังนะครับป้ายฟ้าป้ายดำเนี่ยนะคือตรงตัวเลขนะ ต้องไปตามหาเบาะกันที่หลังนะครับก็เช็คกันให้ดีๆด้วยครับว่ารถที่เราซื้อนั้นมันเป็นประเภทไหนนะครับถ้า เป็นตู้บรรทุกป้ายเขียวนี่ก็คือจะด้านหลังโล่งนะเปิดท้ายขายของนี่จะสบายเลยครับนะ ขนส่งของต่างๆนี่สะดวกมากครับ อเนกประสงค์จริงๆครับนะปูที่นอนนอนยังได้เลยนะครับ ก็อันนี้ เจอก็มาชี้เป้าครับแนะนำกันไปนะครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะผมทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้โดยตรงเลยนะครับ สนใจยังไงก็ลองไปพูดคุยกันดูก่อนครับถูกใจก็ ไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับนะก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะ นี่คันนี้ลงไว้ว่าอยู่ระยองนะครับไม่แน่ใจยังไงก็ลองติดต่อไปดูก่อนครับราคาตั้งไว้ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ แปดหมื่น บาท โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ